รัฐบาลของสหรัฐนั้นก็กำลังเผชิญกับ Government Shutdown เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ7 ปีค่ะหลังจากที่วุฒิสภาฝ่ายเดโมแครตลงมติปฏิเสธร่างกฎหมายขยายเวลาการใช้งบประมาณเรื่องของ ภายใต้โครงการ ACA นะคะของพรรครีพับลิกันเมื่อคืนวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาก็ส่งผลให้รัฐบาลกลางต้องปิดทำการชั่วคราวค่ะตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมซึ่งก็ตรงกับเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะคะโดยยังไม่แน่ชัดว่าการชัตดาวน์ในครั้งนี้จะลากยาวไปถึงขนาดไหนนะคะเดี๋ยวร่างกฎหมายดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อขยายการจัดสรรงบประมาณออกไปอีก 7 สัปดาห์ค่ะแต่ก็ถูกโหวตคว่ำด้วยคะแนน 55 ต่อ 45 เสียงนะคะเกณฑ์เนี่ยจะต้องเป็น 60 เสียงแต่ว่าเสียงนั้นได้เพียงแค่ 55 ต่อ 45 เท่านั้นเองนะคะยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จำเป็นต่อการผ่านร่างกฎหมายนี้นะคะโดยเดโมแครตก็ยืนยันในการที่จะไม่รับร่างงบประมาณชั่วคราวนี้หากไม่มีการต่ออายุเงินอุดหนุนภายใต้โครงการ Affordable Care Act หรือว่า ACA ที่กำลังจะหมดอายุในช่วงสิ้นปีนี้นะคะเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ต่ออายุก็จะส่งผลให้ชาวอเมริกันหลายล้านคนต้องแบกรับกับค่าเบี้ยประกันสุขภาพที่สูงขึ้นหรืออาจจะสูญเสียความคุ้มครองไปโดยสิ้นเชิงนะคะโดยการโหวตของวุฒิสภา อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะก็หลังจากนั้นวุฒิสภาก็ได้ปิดสมัยประชุมโดยไม่ขยายระยะเวลาการให้เงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาลซึ่งก็หมายความว่าจะมีการปิดรัฐบาลหรือว่าชัตดาวน์ในเวลาเที่ยงคืน1นาทีของวันพุธตามเวลาท้องถิ่นเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะโดยการปิดทำการในครั้งนี้ด้านรีพับลิกันก็ตอบโต้กลับค่ะว่าเดโมแครตกำลังจับรัฐบาลเป็นตัวประกันด้วยการใช้ ACA เป็นเงื่อนไขทางการเมืองที่เกินกว่าการบริหารงบประมาณทั่วไปโดยการปิดทำการในครั้งนี้กระทบกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางกว่า 750,000 คนนะคะที่ต้องถูกพักงานชั่วคราวโดยไม่ได้รับค่าจ้างขณะที่อีกหลายแสนคนซึ่งทำงานด้านความมั่นคงด้านกฎหมายและก็การบินต้องทำงานต่อโดยที่ไม่ได้รับค่าจ้างค่ะนอกจากนี้ตัวเลขรายงานสหรัฐต่างๆที่มีกำหนดจะประกาศในสัปดาห์นี้ก็จะต้องถูกระงับไปนะคะจนกว่าจะมีการผ่านร่างงบประมาณใหม่ด้านสำนักงานงบประมาณรัฐสภาหรือว่า CBO ก็ประเมินว่าการชัตดาวน์ในครั้งนี้จะสร้างความเสียหายกับเศรษฐกิจกว่า 400 ล้านดอลลาร์ต่อวันค่ะเหตุการณ์ล่าสุดนี้นับเป็นการปิดทำการรัฐบาลสหรัฐครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2018 ซึ่งเคยยืดเยื้อยาวนานถึง 34 วันค่ะและสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมากกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่รอบใหม่นี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าจะลากยาวไปเท่าไหร่บ้าง อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่ กระทบกับการชัตดาวน์ในครั้งนี้มีอะไรบ้างยกตัวอย่างนะคะว่าในงานบางอย่างของรัฐบาลเช่นภารกิจด้านอวกาศของ NASA เรื่องของการปราบปรามผู้อพยพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็งานด้านสาธารณสุขบางส่วนขององค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ FDA แล้วก็กระทรวงเกษตรของสหรัฐจะยังคงดำเนินต่อไปในช่วงที่รัฐบาลกำลังเผชิญภาวะชัตดาวน์ในการเตรียมการสำหรับการปิดหน่วยงานกระทรวงคมนาคมของสหรัฐก็กล่าวว่าพนักงานของสำนักงานการบินแห่งชาติหรือว่า FAA กว่า 11,000 คน หรือประมาณ 1 ใน 4 ของพนักงานทั้งหมดจะต้องถูกพักงานชั่วคราวค่ะหากเงินทุนของรัฐบาลหมดลงในเวลาเที่ยงคืนขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศกว่า 13,000 คนจะต้องทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างจนกว่าการปิดหน่วยงานจะสิ้นสุดลงนะคะโดยการปิดทำการของรัฐบาลสหรัฐนั้นก็จะส่งผลทำให้การเผยแพร่รายงานการจ้างงานเดือนกันยายนและข้อมูลสำคัญอื่นๆต้องล่าช้าออกไปการปิดหน่วยงานรัฐบาลที่ยืดเยื้ออาจจะทำให้ธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดมองไม่เห็นภาพรวมของเศรษฐกิจในการประชุมในวันที่ 29 ตุลาคมนี้ค่ะโดยหากการปิดหน่วยงานรัฐบาลยืดเยื้อออกไปหลังการประชุมเฟดก็จะใช้ข้อมูลของเฟดเองในการตัดสินใจเรื่องของนโยบายนะคะซึ่งนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าสิ่งนี้อาจจะลดโอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนตุลาคมแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ